สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทุกท่านครับ เมื่อ สอง วันก่อนผมได้รายงานไปนะครับว่าสำหรับโครงการการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในวันนี้มีการประชุมนะครับ ซึ่งเป็นการสรุปผลนะครับ คณะกรรมการย่อยที่ได้ไปศึกษารายละเอียด ฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ คณะกรรมการชุดใหญ่ก็ได้มีการพิจารณานะครับ ผลของการศึกษานะครับของคณะกรรมการย่อยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผลของการประชุมนะครับ ก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การหาแหล่งเงินนะครับ ในเรื่องของการกู้เงินนะครับ ว่าอาจจะต้องใช้วิธีการหาเงินจากแหล่งอื่น นอกเหนือจากการกู้เงินนะครับ เนื่องจากว่ามีหน่วยงานต่างๆนะครับ ได้ให้ความเห็นนะครับ ในเรื่องของข้อควรระมัดระวังในเรื่องของการใช้แหล่งเงินที่เป็นเงินกู้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ คณะกรรมการก็ได้มีการมอบให้สำนักงบประมาณและก็กระทรวงการคลังนะครับ ไปจัดทำรายละเอียดของแหล่งเงินอื่นที่ไม่ใช่เงินกู้นะครับ แล้วก็จะเสนอคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าในเรื่องของกำหนดการต่างๆนะครับเป็นไปตามข่าวเมื่อ สอง วันก่อนเลยนะครับก็คือว่า สิบ เมษายนนะครับจะเป็นการประชุมเพื่อสรุปรายละเอียดของโครงการทั้งหมดนะครับแล้วก็ภายในเดือนเมษายนก็จะมีการนำเรื่องเข้าครม.และในช่วงไตรมาสที่สามนะครับก็คือเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานะครับก็จะเป็นการเริ่มรับลงทะเบียนทั้งของฝ่ายร้านค้าและก็ฝ่ายประชาชนที่จะใช้สิทธิ์นะครับและในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับก็จะเป็นการเริ่มจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายนะครับในเรื่องของรายละเอียดของโครงการนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งไว้นะครับว่าเมื่อคณะกรรมการไปศึกษาในรายละเอียดแล้วนะครับก็พบว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักจากที่แถลงมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งแนวทางของโครงการนะครับที่มีการแถลงมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือรัฐบาลนะครับมีความตั้งใจที่จะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับให้กับคนไทยทุกคนที่อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับโดยมีเงื่อนไขก็คือว่ารายได้ห้ามเกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนเงินฝากห้ามเกิน ห้าแสน บาทนะครับโดยเมื่อได้รับเงินไปแล้วนะครับก็จะสามารถจับจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับภายในอำเภอนะครับตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนนั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นทางการนะครับเราจะได้รับทราบนะครับหลังการประชุมใหญ่ในวันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับฉะนั้นความคืบหน้าสำหรับการประชุมในวันนี้นะครับก็คือว่ารัฐบาลนะครับค่อนข้างที่จะมีความเห็นนะครับไปในทางที่ว่าน่าจะต้องใช้แหล่งเงินอื่นที่ไม่ใช่การกู้เงินนะครับก็ต้องมาคอยดูกันนะครับว่าในวันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับแหล่งเงินที่รัฐบาลจะหามานอกเหนือจากการกู้เงินนั้นจะเป็นแหล่งเงินจากไหนนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ